14. กุมภาพันธ์วันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล่านภาลัยพระมหากษัตริย์ผู้ทรงพระปีชาล้ำเลิศในศิลปกรรมนานาขแขนงเป็นที่มาของวันศิลปินแห่งชาติวาระแห่งการยกย่องเกียรติคุณของศิลปินทุกขแขนงผู้เพียรรังสรรค์ผลงานทางศิลปะด้วยอุตสาหะสร้างผลงานอันเป็นเลิศเป็นที่ประจักษ์ต่อสาธารณชนอย่างต่อเนื่องยาวนาน ในพุทธศ 65, ักราช2,565คณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติได้ประกาศยกย่องเชิดชูเกียตรติศิลปินแห่งชาติจำนวน12ท่านซึ่งเป็นผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญด้านศิละปะใน3สาขาดังต่อไปนี้ศาสตราจารย์เกียรติคุณพิสนุสุพนิมิตศิลปินนักประพันธ์นักวิจารณ์ศิละปะและอาจารย์สอนศิละปะผู้เผยแพร่ถ่ายทอดผลงานสู่สาธารณชน ทั้งในประเทศและต่างประเทศสร้างชื่อเสียงจนถึงระดับนานาชาติอย่างต่อเนื่องทั้งเคยเป็นหัวหน้าคณะทํางานภาพประกอบพระราชนิพนธ์พระมหาชนกและทองแดงเมื่อก่อนทํางานชุดนามธรรมาเนี่ยเรารู้สึกว่าเราต้องอธิบายเวลาทําไปแล้วเนี่ยอย่างรูปทรงที่มันเป็นแอสแตรกต่างๆเนี่ยเราต้องอธิบายว่านี่คือนั่นนั่นคือนี่ซึ่งผมคิดว่าศิลปะที่ที่ดีสำหรับผมอะ่ะผมว่าให้คนดูเขาดู แล้วเขารู้สึกจากสิ่งที่เราแสดงออกอันนี้ดีกว่าตอนหลังก็เลยมาทำอะไรที่มันง่ายที่สุดลงไปเรียกว่าเอ,อ่อวอร์จินที่สุดะนะศาสตราจารย์เกียรติคุณพิศนุสุพนณิมิตจึงได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ภาพพิมพ์พุทธศักราช2565นายเจตกำจรพรมโยธี อดีตข้าราชการด้านสถาปัตยกรรมผังเมืองและด้านสิ่งแวดล้อมนักวิชาการด้านการออกแบบชุมชนและผังเมืองทั้งเคยดำรงตำแหน่งนายกสภาสถาปนิกผู้บุกเบิกเริ่มโครงการต่างๆสร้างเกียรติประวัติและคุณูปการต่อวงการสถาปนิกไทยควบคู่ผลงานสร้างสรรค์อันเป็นที่ประจักษ์ทั้งในประเทศและต่างประเทศกจินตนาการก็เป็นส่วนหนึ่งนะแต่เราก็ต้องมีข้อมูลใช่ไหมครับ อย่างจะก็ต้องว่าคนที่อยู่ในเมืองก็ต้องการอะไรถูกไหมครับอันนี้มันต้องมีการหาข้อมูลนะอันนี้เป็นเรื่องใหญ่นะต้องได้ข้อมูลที่สมบูรณ์ที่สุดนะต้องมีแล้วพอเมื่อเราวา,วางผังคิดขึ้นมาแล้วรูปแบบแล้วเราก็ต้องกลับไปหาคือประชาชนหรือชุมชนนั้นเนี่ยก็ต้องดูว่าโอเคนอันนี้ตรงกับที่เขาอยากได้เปล่าต้องการหรือเปล่า ที่สังกเกตเขาเรียก Citizen Participation มันต้องมีมีฟีดแบ็กจากประชาชนด้วยถึงจะเป็นผังที่ดีไม่ใช่ว่าเราคิดอย่างเดียวนายเจตกำจรคพรมโยธีจึงได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนิสินสถาปัตยกรรมผังเมืองพุทธศักราช2565นายดิเรกสิทธิการ ช่างหัตถกรรมสลักดุลเครื่องเงินและโลหะหรือที่เรียกว่าต้องสลุงอันเป็นภูมิปัญญาที่ถ่ายทอดสืบต่อกันมาหลายชั่วอายุคนปรากฏเป็นผลงานอันวิจิตรงดงามในสถานที่สำคัญหลายแห่งทั้งในและต่างประเทศสร้างคุณูปการโดยสืบสารรักษาและต่อยอดงานหัตถศิลป์น,นี้ให้คงอยู่คู่ท้องถิน่นโดยการถ่ายทอดสู่คนรุ่นหลังชางพวกเครื่องเงิน นะเครื่องทองแดงพวกเครื่องช่างโลหะช่างปั้นรออะไรพวกนี้นะนี่ก็เป็นช่างหมดเลยนะครับเนี่ยคือตัวเนี้ยบางทีบางทีบางทีคนเขาไม่รู้เขาก็ว่าเอ๊ะช่างก็คือกรรมกรที่จริงแล้วทักษะของช่างแต่ละคนเนี่ยคือมันเป็นช่างในจิตวิญ,ญญาณของเขานะอย่างของผมนี่ก็เป็นช่างหรือว่าสลาในจิตวิญ,ญญาณของงานศิละปะ นายดิเรกสิทธิการจึงได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์งานสลักดุลเครื่องเงินและโลหะพุทธศักราช2565นายเริกริ์แก้ววิเชียนศิลปินผู้คร่ำบอดในงานสถาปัตยกรรมภายในและมัณฑนศิลป์มากว่า60ปี สร้างสรรค์ผลงานออกแบบตกแต่งสถาปัตยกรรมภายในและมรฑนศิน,น,นแก่สถานที่สำคัญต่างๆมากมายทั้งเคยดำรงตำแหน่งนายกสมาคมมรน,นากรแห่งประเทศไทยสองสมัยและเป็นวิทยากรผู้บรรยายและอาจารย์พิเศษในหลายสถาบันเกี่เราเสนอคายได้คือ permanent design อยู่ได้ของรอเท้าอันนั้นก็คือจุดหลักที่สำคัญเพราะเงินทุกบาททุกสตางค์ก็จะคุ้มค่าใช้ได้สมราคาอยู่ยงคงกระพันตราบนานเท่านาน,านที่จะเป็นไปได้นายเรือริ์แก้ววิเชียน จึงได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์สถาปัตยกรรมภายในและมัณฑนศิลป์พุทธศักราช2 5 6 5ศาสตราจารย์เกริกยุนพันธ์ผู้ก่อตั้งพิพิธภัณฑ์ล้านของเล่นเกริกยุนพันธ์อดีตอาจารย์ประจำสาขาวิชาเอกวรรณกรรมสำหรับเด็กคณะมนุษยาศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธศิลปินผู้สร้างสารร์ผลงานวรรณศิลป์ ประเภทหนังสือบันเทิงคดีและสารคดีสำหรับเด็กที่สนุกสร้างสารรค์สื่อสารสวยงามส่งเสริมความดีความงามและความรักส่วนใหญ่เราจะคิดว่าเด็กคนนี้เก่งเป็นเลิศไม่ใช่เราควรเอาประสบการณ์มวลรวมของผู้ใหญ่ที่เขาเรียกว่าเป็นผู้เห็นโลกมานานแล้วทำให้ถูกกรรมวิธีที่จะสร้างสรรค์ แล้วให้เด็กอ่านหรือถ่ายทอดไปถึงเด็กให้ได้ศาสตราจารย์เกิึกยุนพันธ์จึงได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์พุทธศักราช2565นายบุญเตือนศรีวรพด์อดีตข้าราชการครูภาษาไทยก่อนจะโอนย้ายไปเป็นนักอักรษรศาสตร์ประจำกรมศิลปากรกระทั่งดำรงตำแหน่งผู้เชี่ยวชาญด้านอักรษรศาสตร์ สร้างสรรค์งานที่เกี่ยวข้องกับภาษาและวรรณคดีไว้เป็นจำนวนมากทั้งกวีนิพนธ์สารคดีบทความและงานตรวจสอบชำระวรรณคดีไทยอย่างต่อเนื่องรวมทั้งเสนอข้อมูลใหม่เกี่ยวกับประวัติวรรณคดีไทยเวลาที่เราเขียนคำประพันธ์ไม่ว่าจะเป็นร้อยแก้วหรือร้อยกรองก็ตามเนี่ยพอเวลาที่เราเขียนเนี่ยเราคำทุกคำมันจะต้องทำให้ความคิดของเราเดินไปข้างหน้า นะครับถ้าพูดถึว่าบางทีเนี่ยเขียนข้อความไปสองสามบรรทัดความก็ยังอยู่อย่างเก่ามันก็เป็นความล้มเหลวทางภาษานะครับมันต้องคํานึ่งคำมันมันต้องทําให้ความเดินต้องสื่อความหมายได้อย่างดีนายบุญเตือนศรีวรพจน์จึงได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์พุทธศักราช2565นางนพรัตน์สุภาการหวังในธรรม ครูผู้สอนนาฏศิลป์ไทยประจำวิทยายลัยนาฏศิลป์สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์รวมถึงเป็นอาจารย์พิเศษสอนนาฏศิลป์ไทยให้แก่สถาบันอุดมศึกษาต่างๆมากมาย<อ>เชี่ยวชาญด้านการละครรำแนวอนุรักษ์อย่างสูงยิ่งทั้งรังสรรค์ผลงานการแสดงเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมด้านการแสดงในต่างประเทศควบคู่กับงานเขียนทางวิชาการประกอบการสอนเพื่อเป็นวิชาความรู้นะ่ะ ต้องหาไปเรื่อยๆต้องหาไปเรื่อยๆมันจะได้เพิ่มพูนความรู้ขึ้นไปทําให้น้ํามันทําตัวเป็นน้ําครึ่งแก้วแล้วก็ใส่ให้เต็มแก้วอยู่เรลยอถ้าเะเป็นภาษาเตือนออกมาเลยก็อย่าหยุดขวายคว้าอย่าช้าฝึกฝนอย่าอับจนค้นหาอย่าลืมกระตันหยุดตาแล้วก็ทําเถอะสําเร็จแน่นางนพรัตน์สุภาการหวังในธรรม จึงได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิละปะการแสดงละครรำพุทธศักราช2,560พานายสมชายทัพพรผู้มีพรสวรรค์ในการขับร้องเพลงไทยจนเป็นที่ประจักษ์ในวงกว้างกระทั่งเข้ารับราชการที่กรมศิลปากรได้ศึกษากลวิธีการขับร้องเพลงกับครูดนตรีมากมายหลายท่านจนแตกฉาน สร้างผลงานการขับร้องในการแสดงสำคัญมากมายทั้งประพันธ์เพลงใหม่ๆไว้เป็นจำนวนมากควบคู่กับงานบริการสังคมผ่านวงดนตรีทับพรวาทิตย์เพื่อเผยแพร่ดนตรีไทยไมายาวนานที่รอทุกครั้งอ่ะก็ตั้งใจให้เขาจดจำไว้ว่าเพลงไทยอย่างนี้ก็มีอย่างนั้นก็มีอย่างนู้นก็มีมคือเราร้องไปเนี่ยเขาจะได้อ๋อ oh, นี่ไงอย่างนี้ไงมันน่าฟังนะ ให้ครับกลับไปพูดกันโอ้โหเนี่ยคนนั้นเขาร้องเนี่ยมันน่าฟังกันแลเกินมันอันนี้สนุกก็มีนะอะไระเพราะก็มีนะโศกเศร้าก็มีอะไรเนี่ยอยากให้เขาจําไว้แล้วก็เพื่ออนุชนรุ่นหลังจะได้สืบทอดนายสมชายทัพพลจึงได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะกการแสดงดนตรีไทยขับร้องพุทธศทักราช2560 นางราตีศรีวิไลบงสิทธิพรผู้ศึกษาศิละปะพื้นบ้านหมอลำจากครอบครัวจนมีความสามารถในการแสดงและแต่งกลอนลำมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่รู้จักของคนอีสานเป็นผู้คิดพัฒนาการแสดงหมอลำกลอนประยุกต์โดยผสมผสานการแสดงแบบดั้งเดิมกับแนวดนตรีและองค์ประกอบการแสดงที่ร่วมสมัยสร้างอัตลักษณ์ใหม่ของหมอลำจนได้รับสมญา ราชินีหมอลำซิงเต้นกินล่ำกินคอยกัดสีเฮ็ดเพราะว่าคอยมกักมันฝังใจแล้วมันจังได้กระต่องเฮ็ดจะทําจนถึงที่สุดนี่คือแรงบันดาลใจส่วนหนึ่งสองเราได้เกิดมาในครอบครัวศิล,ลปินเราได้ซึมซับเราได้เดินทางนี้แล้วเราต้องทําให้ถึงที่สุดเป็นคนจะทําอะไรต้องถึงที่สุดต้องทําให้ได้ผิดพลาดก็แก้ไข ถูกคนติชมนนนีคือเปเปป็็แรงาด่าลใจที่สุดน,นางราตีศรีวิไลบงสิทธิพรจึงได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะาก,การแสดงหมอลำประยุกต์พุทธศักราช2 5 6 5ได้ธงชัยแม็กอินไตนักร้องเพลงไทยสากลผู้มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักแพร่หลาย ตลอดระยะเวลาเกือบ40ปีได้รับความนิยมแพร่หลายจนถึงประเทศเพื่อนบ้านด้วยผลงานเพลง22อัลบัมรวมทั้งการแสดงคอนเสิร์ตกว่า200รอบและบทเพลงในโอกาสพิเศษต,ต่างๆอีกมากมายควบคู่กับผลงานการแสดงอื่นๆอีกหลายด้านนับเป็นผู้มีความสามารถด้านศิลปะการแสดงอย่างครบครัน คือคนที่อยากทําให้ทุกคนมีความสุขด้วยอะไรก็ได้ด้วยอะไรก็ได้ให้เขามีความสุขให้เขายิ้มให้ได้ให้คนหนึ่งความทุกคนเราเกิดมาต้องมีความทุกทุกคนหนึ่งในสิ่งที่จะช่วยให้มนุษย์นั้นหลุดพ้นจากความทุกข์ได้ก็คือศิลปะนายธงชัยแม็กอินไตย จึงได้รับการยกย่องเชิดชูเกียตรติเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิละปะก,การแสดงดนตรีไทยสากลขับร้องพุทธศักราช2,560นายสมเถาสุจริตกุลผู้ได้รับยกย่องว่ามีความรู้ความเชี่ยวชาญด้านดนตรีสากลลึกซึ้งแตกฉานมากที่สุดคนหนึ่งในประเทศไทยมีประสบการณ์ทั้งในฐานะผู้ประพันธ์บทเพลงคลาสสิก ผู้อำนวยเพลงในวงดุริยางผู้จะแสดงโอเปรา่ารวมทั้งเคยดำรงตำแหน่งสำคัญในแวดวงดนตรีสากลตั้งแต่ระดับประเทศถึงระดับนานาชาติทั้งเป็นผู้มีคุณูุปการอย่างยิ่งต่อวงการดนตรีสากลสำหรับเยาวชนไทยต้องกลา้าต้องกล้าจริงๆเพราะว่าในนาทีที่ใครก็ตามเนี่ยกำลังแต่งประโยคนี้หรือเขียนโน้ตอันนี้ทำรองนี้เนี่ยในวินาทีนั้นเนี่ย เขาเป็นคนเดียวในทั้งจักรวาลที่จะเขียนประโยคอันนั้นได้เพราะฉะนั้นอํานาจของเขาในวินาทีนั้นเนี่ยเป็นอํานาจที่เหมือนพระผู้เป็นเจ้าคือเป็นการสร้างโลกขึ้นมานายสมเถาสุจริตกุลจึงได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะก,การแสดงดนตรีสากลประพันธ์เพลงร่วมสมัยพุทธศักราช2 5 6พ นายประดิษฐ์ประสาททองผู้นำการใช้ศิละปะก,การแสดงหลายรูปแบบเพื่อรณรงค์ทางสังคมสื่อสารเรื่องราวของผู้คนนำเสนอความคิดที่คมคายสะท้อนปัญหาสังคมเศรษฐกิจการเมืองการปกครองสร้างการเรียนรู้ตั้งแต่กลุ่มละครเยาวชนที่เชื่อมโยงกับท้องถิ่นตนจนถึงกิจกรรมแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับศิลปินานานาชาติทั้งในนามกลุ่มละครมัขามป้อม และคณะละครอันนั้นตาอพระร่วสมัยอะตราบใดที่มันเป็นสมบัติของทุกคนนะครับทุกคนก็จะวิาพากษ์วิจารณ์ได้ด่าทอได้ใช่ไหมฮะชอบไม่ชอบละครเรื่องนี้ทำไมดูแล้วฉันคิดแบบนี้ทำไมคนอู่แล้วคิดไม่เหมือนฉันนี่คือสเสน่ห์ของละครร่วมสมัยคือไม่สามารถเบ็ดเสร็จเด็ดขาดสรุปได้ว่าละครเรื่องนี้สอนว่าอะไร แต่เป็นละครที่สปาร์กหรือจุดประกายความคิดคนให้คนนั้นตีความแล้วเอาไปรับใช้ชีวิตตัวเองหรือไปจัดการกับสังคมที่มีชีวิตอยู่ที่ตัวเองดําลงนายประดิษฐ์ประสาททองจึงได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะก,การแสดงละครร่วมสมัยพุทธศักราช2 5 6 5 ทั้งหมดนี้คือผู้ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติด้วยคุณธรรมความสามารถอันบริบูรณ์พร้อมเต็มตามความหมายที่สื่อไว้ในเข็มศิลปินแห่งชาติอันแสดงสัญ,ญลักษณ์แห่งความเป็นปราด์ในความรู้ความสามารถของศิลปินที่ได้อุตสาหะอุทิศตนสร้างสรรค์ผลงานศิลปะไว้เป็นมรดกอันล้ำค่าทางวัฒนธรรมของชาติสืบต่อไป